สวัสดีค่ะพบกับโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับฮะ
ค่ะวันนี้เราก็เตรียมตัวเนาะไปส่งรถสวยๆคันนี้ถึงบ้านลูกค้ากันค่ะ
โอ้โหก็ตัวนี้นะครับสุดฮิตของเราอีกแล้วนะครับเป็นตัว
ตัวนี้เป็นตัว Attrage Active CVT นั่นเองค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นสีเทาไทเทเนียมด้วยนะครับกับราคาจะอยู่ที่
529,000 บาทเท่านั้น
โอ้ถูกมากๆนะครับก็คุ้มสุดๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะครับของเราโปรพิเศษจัดเต็มกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะกับคันนี้นะคะลูกค้าเลือกที่จะดาวน์ 20,000 บาทเพื่อให้ผ่อนค่างวดสบายๆเลยค่ะ
ซึ่งผ่อนอยู่แค่ 6,900 กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่ง
ใช่ไม่เกิน 7,000 เนี่ยโหถือว่าผ่อนถูกมากแล้วก็สบายมากจริงๆตลอด
แล้วก็ผ่อนเท่ากันทั้งสัญญาตลอดเลยนะครับทั้งเป็นเวลาเท่าไหร่นะตัวนี้
7 ปีเลยค่ะใช่ เป็น 7 ปีค่ะ
7 ปีด้วยนะครับ
ก็เป็น 6,900 ตลอดสัญญาเนาะ
โอ้โหคุ้มสุดๆนะครับและเราก็ยังไม่ได้จบแค่ค่างวดนะครับเพราะเราแต่งให้ทั้งคันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ถูกต้องตัวนี้ก็แต่งเต็มครบในสูตรเหมือนเดิมนะคะก็เริ่มจากสเกิร์ตรอบคันเป็นของไรเดอร์มีไฟ daylight นะคะ
โอ้โหก็มีขีบสีแดงมีไฟ
สวย
daylight ให้ทั้งคันนะครับตัวนี้นะ
ๆใช่ ทั้งด้านข้างด้านหลังรวมถึงสปอยเลอร์หลังลูกค้าเลือกเป็นแบบยกสูงทรงสปอร์ตค่ะ
ฮะ อ๋อก็ตัวนั้นก็จะเป็นสปอยเลอร์แบบมีไฟให้เหมือนกันด้วยเลยนะครับ
ใช่ ของเราเนี่ยมีทั้งแบบยกสูงทรงสปอร์ตแบบนี้แล้วก็เป็นแบบแนบแบบคลาสสิกเนาะดูเรียบหรูซึ่งก็จะมีไฟเบรกดวงที่3ให้ทั้ง2แบบเลยค่ะ
ใช่ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเองได้ตามที่ตัวต้องการได้เลยนะครับแต่นอกจากนี้นะครับพระเอกสุดๆคือตัวล้อแม็กนะครับเราได้เปลี่ยนให้ใหม่
ใช่ ใช่เลย ล้อแม็กตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นแบบซี่ๆแต่ว่าเป็นสีดำอันนี้เราก็หาให้ลูกค้าอย่างที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ
โอ้ก็สวยมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นซี่สีดำนะครับ
ใช
แล้วก็มีการใส่ครอบดิสสีแดงกับน็อตสีแดงเติมให้ด้วยนะครับ
่ ใช่อันนี้คือลูกค้า request มาหมดเลยว่าหนูขอแบบครอบดิสนะสีแดงนะคะน็อตล้อสีแดงอันนี้แจ้งเราได้หมดนะคะเดี๋ยวเราจัดหาให้นะคะ
โอ้โห นะครับก็สวยๆไปเลยนะครับนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีติดเพิ่มให้อีกก็คือ
ใช่ ก็จะมีทั้งตัวฟิล์มนะคะเป็นของไฮคูลแล้วก็มีกันสาดข้างรวมถึงกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะคะ
โอ้โหก็คือติดให้ครบนะครับแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้นะครับจริงๆข้างในได้มีการเปลี่ยนเบาะภายในด้วยนะครับ
ใช่ภายในจากเบาะผ้าที่มาจากโรงงานเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดง
โอ้จริงๆมีให้เลือกถึง8สีเลยนะครับเบาะตัวนี้นะ
ใช่แต่ช่วงนี้เหมือนลูกค้าจะฮิตมากกับการที่เป็นเบาะดำตะเข็บแดงเนาะ
ใช่อันนี้คือสียอดฮิตนะครับสีสุดฮิตเลยก็คือเบาะดำด้ายแดงนี่เองนะครับก็คือได้ครบหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็แบบ ใช่ค่ะดูสปอร์ตเนาะ ใช่
นะครับในงบเท่าไหร่นะครับอีกที่
20,000 บาทเท่านั้นผ่อน 6,900 เท่านั้นเองค่ะ
20,000 บาท 6,900 นะครับเท่านั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวคันนี้ลูกค้าก็รออยู่ที่บ้านสบายๆด้วยเพราะเรากำลังเอารถไปส่งให้ถึงที่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวพาน้องหมาไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าถึงบ้านกันเดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ
ครับเจอกันนะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกับลูกค้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณโทนเนาะแล้วก็คุณมิ้นนะคะเจ้าของรถคันนี้
ค่ะ
อันนี้เราอยู่จังหวัดอะไรกันคะเนี่ย
สมุทรสาครค่ะ
อ๋อสมุทรสาครนั่นเอง รถที่ได้ถูกใจไหมคะวันนี้
ถูกใจมากเลยค่ะแต่งถูกใจเลยค่ะ
อ๋อ เพราะเราเลือกของแต่งเองหมดเลยเนาะทั้งตัวสเกิร์ตเนาะ
ใช่ได้เลือกเอง
ตัวล้อแล้วก็ตัวสีเบาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับของเราเนี่ยก็คือใช้เงินรับรถประมาณ 20,000 แต่ว่าลูกค้าเนี่ยอาชีพแล้วก็เครดิตดีนะคะ ก็สามารถรับดอกเบี้ยถูกได้ แล้วก็ผ่อนแค่ประมาณ 6,900 เนาะ
ใช่ค่ะ
สบายๆ คุ้มมากๆ พร้อมกับแต่งสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เจอพี่จากช่องทางไหนคะ
YouTube ค่ะ
อ๋อ YouTube ก็คือ search ไปแล้วเจอเลยใช่ไหมคะแสดงว่าดวงสมพงษ์กัน
ใช่
<laughs> ค่ะ ได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นบ้างไหมคะ
คุยหลายท่านค่ะแต่ว่าเรา
อืม
พี่เป็นท่านแรกที่หนูเจอแล้วก็คุยหลายท่านแต่ว่าไม่ถูกใจ
อืม อ
อันนี้ถูกืใจทั้งโปรโมชั่นแล้วก็ของแต่งถูกใจเราเลือกเองได้ตามใจเราเลยค่ะ
ม อ๋อ ก็เลยแบบลงตัวเป็นตัวนี้เนาะ
ใช่
แล้วทำไฟแนนซ์ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะประมาณวันเดียวนะคะไฟแนนซ์ผ่าน
โอ้วันเดียวผ่านเลย โอ้แสดงว่าเครดิตดีมาก ประวัติดีมากเนาะ ลูกไฟแนนซ์มาบริการถึงที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยสะดวกเนาะ แล้วก็รวมถึงการส่งรถด้วย แล้วก็บริการให้ถึงบ้าน
ใช่ค่ะ
ในช่วงโควิดอย่างนี้ก็รู้สึกแบบปลอดภัยกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องไปเจอคนเยอะๆ ค่ะ ถ้าถูกใจแล้วชอบแล้ว ถ้ามีคนสนใจมิตซูอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลือกใครดีคะ
บอกต่อแน่นอนเลยค่ะ
อ๋อเนาะก็ซื้อกับพี่โจได้เลยนะคะไงวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขับยิ่งรวยนะคะเฮงๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ใครสนใจนะคะรถดีๆ แบบนี้แต่งสวยๆ เลือกได้ทุกอย่างอย่างใจ ก็ติดต่อได้ที่ Joe Mitsu IMP นะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็จะเป็นกอล์ฟซูเปอร์มิตซูซูเปอร์โปรนะคะ วันนี้โจกับลูกค้าลาไปก่อนค่ะ
ค่ะสวัส
สวัสดีค่ะ